สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEE SAW SEEN นะคะ วันนี้ก็จะเป็น Collective เรื่องระหว่างฉันกับเธอ หรือเธอกับฉัน หรือเราสองคนนั่นนั่นเองนะคะ แล้วแต่เลย เอ่อ Collective เนี่ยก็คือการดักจับพลังงานเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความที่จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เอ่อ ถ้าหากว่าพลังงานคล้ายๆ หรือว่าคุณบังเอิญเปิดเจอคลิปนี้ หรือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอยากเข้ามาฟังเข้ามาชมเนี่ย แสดงว่าจักรวาลหรือว่าไพ่อาจจะมีอะไรอยากบอกคุณก็ได้ ถ้าสถานการณ์มันคล้ายๆ ก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ โอเค นี่เป็นพลังงานหรือว่าเป็นดวงรวมๆเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ และต้องขออภัยถ้ามีเสียง <laughs> เสียง เสียงว่างั้นนะ เสียงเรือยาวนะคะ จริงๆก็ไม่ได้มีเรือแถวนี้เนาะ แต่ก็อย่างที่บอกว่า เอ่อ คนแถวนี้ก็ชอบทำท่อนะคะ โอเค มาดูกันเลยเรื่องของเธอกับฉัน เรื่องระหว่างเราสองคนวันนี้จะเป็นยังไง ขอดูพลังงานหน่อย โอ้ แสงแรงมาก เดี๋ยวปรับให้นะ <laughs> เก้าถ้วยกลับหัว ห้าไม้นะคะ ห้าไม้กลับหัว สามเหรียญกลับหัว สามไม้กลับหัว The Star The Fool กลับหัว แปดไม้กลับหัว อืม Judgment หนึ่งถ้วย Wheel of Fortune อ่ะ โอเค ใต้สำรับเป็น คิงดาบนะคะ อ่ะ มาต่อรู้สึกว่าแสงนี่จะทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่ามัน มันเป็นแสงสะท้อนนะคะ โอเค เอ่อ พลังงานในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ดูเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจจะการหลีกเลี่ยงตรงนี้อาจจะหมายถึงการที่หลีกเลี่ยงการคุยกัน การพบเจอกัน หรือแม้แต่กระทั่งหลีกเลี่ยงเรื่องของการพัฒนาความรู้สึกหรือว่าความคิดถึง มัน มันอารมณ์เหมือนกับว่า เอ่อ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือคุณทั้งคู่พยายามหักห้ามใจเพื่อที่จะ ไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์น่ะ หรืออาจจะเป็น ถ้าหากว่ามัน คือเรามองว่ามัน มันไม่ใช่ การไม่ไปต่อในความสัมพันธ์น่ะ มัน มันไม่ใช่การที่ คุณทั้งคู่อยากจะจบ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ตอนเนี้ยคุณไม่อยากที่จะเจอเรื่องดราม่าหรือว่าเรื่องของความขัดแย้ง ไม่อยากที่จะมีปัญหากันเอง หรือไม่อยากให้ ปัญหาในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยเข้ามากระทบกับเรื่องงานเรื่องการนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เนาะ ทีนี้ เอ่อ แต่ถึงแม้ว่าการที่ตัวคุณหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เลือกที่จะหลีกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาก็ ยังอยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณเสมอนะ มันเหมือนกับ เขา เขายังมีความหวังเสมอกับความสัมพันธ์เนี้ย ถึงแม้ว่า มันอาจจะทำให้เขาหลุดโฟกัสในเรื่องงานเรื่องการหรือว่า อุปสรรคที่มีในความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนน่ะ ถ้าอยู่ไกลกัน ถ้ามีเรื่องระยะทางเข้ามาเนี่ย ตัวเขาก็ยังคงอยากไปต่อ แต่ณตอนนี้เวลานี้เนี่ยเรามองว่าเขาพยายามที่จะโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ เพราะว่า เขามีโอกาสที่ดีเข้ามาที่เป็นหนึ่งถ้วย ซึ่งเรามองว่ามันเป็นโอกาส ในทางด้านการงาน เพราะว่าพอขยายแล้วได้เป็นคิงเหรียญ เรามองว่า โอกาสตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่จะทำให้เขาได้มีความมั่นคง ทำให้เขา ได้ มีชื่อเสียง มีเงินทอง เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มีความก้าวหน้าทางด้านการงาน นะคะ ส่วนเรื่องของเราเนี่ย ตัวเขาอยากที่จะพักเบรกเอาไว้ก่อน และ อยากจะมุ่งมั่นในเรื่องการงานมากกว่า เพราะตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับสิ่งสิ่งนั้นมาก เอิ่ม เขามองว่า อืม ในเรื่องของเราสองคนน่ะ เขามองว่ามัน มัน มันก็มีความเสี่ยงอยู่ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ค่อยกล้าเสี่ยง เพราะฉะนั้น มันก็เลยทำได้แค่ หยุด ความสัมพันธ์นี้ไว้สักแป๊บหนึ่ง นะคะ เออ อีกอย่างหนึ่ง อย่างที่บอกว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรค ถึงแม้ว่าตัวเขาอยากโฟกัสเรื่องอื่น แต่เขาก็คิดถึงคุณ แล้วก็ยังไม่ เอ่อ lose hope นะ ในความสัมพันธ์นี้ เขายังมีความหวังอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ยัง คาดหวังว่าวันวันหนึ่งเนี่ย มันจะมีความเป็นไปได้ หรือ ยังอยากที่จะไปต่อเรื่อยๆกับคุณในรูปแบบที่อะคือลักษณะความสัมพันธ์อะมันดูแล้วว่าอาจจะขาดขาดหายหายเดือนนึงคุยกันครั้งสองครั้งหรือว่าได้เจอครั้งสองครั้ง เนาะดูดูเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะมีความห่างไกลหรือว่า เอ่อการพูดคุยกันเนี่ย มันน้อยมากๆนะคะโดยเฉพาะช่วงระยะเวลานี้หรือว่าอาจจะเป็นช่วง ที่กำลังจะมาถึงนี้ก็ได้ <laughs> เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความคิดความรู้สึกของเขากันหน่อยนะคะ ที่มีต่อคุณ อุ๊ย <laughs> ทำไมไม่กลับไพ่ก่อนล่ะแม่ <laughs> เอ้ย ความคิดของเขาที่มีต่อคุณนะคะ Chariot เห็นไหมก็อยากไปต่อก็บอกอยู่ <laughs> สี่ถ้วยกลับหัว Tower นะคะ กลับหัวสามถ้วย Strength สี่ดาบกลับหัว เออแถวสองจะเป็นความรู้สึกนะ <laughs> สี่ดาบกลับหัว คิงถ้วยนะคะ เด็กเหรียญ หนึ่งไม้กลับหัว ว้าว The Lover <laughs> ตายสำรับเก้าไม้ เอาความคิดของเขาก่อนความคิดเนี่ยเขาอยากไปต่อแน่นอนแหละเพราะ Chariot ขึ้นมาและบวกด้วย Strength เนี่ยแต่ว่าการไปต่อของเขาเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยนะคะมันมีอุปสรรคมันมีความแตกต่างมันมีเรื่องที่เราต้องมานั่งคุยเราต้องมานั่งปรับนั่งจูนนั่งแก้ปัญหามันไม่ได้ง่ายในความสัมพันธ์ตรงนี้และตัวเขาก็พยายามที่จะใจเย็นให้มากที่สุดเพราะ เขาค่อนข้างที่จะอยากอยู่กับคุณเรื่อยๆแบบนี้ไปก่อนคือพลังงานของเขาไม่เร่งไม่เร่งรีบอะไรแล้วก็ เขา คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับคุณเสมอแล้วก็เขาก็ยังมีคือเขามีความสุขเวลาที่ได้พูดคุยได้อยู่กับคุณถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะยัง ไม่ได้อยู่ในสถานะที่ เอ่อ จะชัดเจนได้จริงๆหรือถ้าใครชัดเจนแล้วเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานะที่เขาไม่สามารถโฟกัสเรื่องคุณได้เต็มร้อยแต่เขาระลึกถึง <laughs> ใช้คำว่าระลึกเขาคิดถึงเรานึกถึงเราอยู่เสมอและเป็นไปในทิศทางที่ เป็นการนึกถึงโมเมนต์ดีๆอืมที่ได้ใช้ร่วมกัน นะคะ อืมบางคนบางท่านอาจจะคิดว่าเออเขาดูเมินเขาดูไม่สนใจแต่จริงๆแล้วเขาสนใจอยู่นะมีพลังงานของสี่ถ้วยกับหัวอยู่ตรงนี้คนคนนี้ไม่ได้เมินแต่อย่างใดนะคะเขาสนใจคุณอยู่แต่เขาอาจจะ พยายามเหมือนกับ ทำอะไรอะไรให้มันช้าลงอะ เพื่อที่จะ ค่อยๆ ไปกับความสัมพันธ์นี้ด้วยพลังงานของ The Tower เขา เขาไม่อยากตัดสินใจหุนหันพลันแล่น หรือว่าเขาไม่อยากที่จะทำอะไรที่มัน เร็วจน กระทั่งทำให้ เอ่อ ทุกๆสิ่งหรือว่าความสัมพันธ์นี้หรือ เรื่องในชีวิตของเขาหรือของคุณเนี่ย ถูกกระทบไปด้วย นะคะ ก็เหมือนกับถ้าหากว่าเขารีบเร่งในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปมันอาจจะส่งผลต่อเรื่องอื่น เนาะ โอเค ความรู้สึกของเขาตอนนี้ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอ่อนไหวง่าย หรือกระสับกระส่ายพอสมควร เพราะเขามีอะไรหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะ แต่ อย่างที่บอกว่า <laughs> คนคนนี้นะคิดถึงคุณมากๆเลย แล้วก็เขายังรู้สึกด้วยอีกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ มันดีต่อใจเขา มันควรค่าแต่การรักษาไว้อะ คุณเหมือน เหมือนเป็น เป็นเหรียญเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญเหรียญเดียวที่เขามีอยู่ แล้วเขาอยากที่จะเก็บเอาไว้ให้ดีที่สุด อะไรประมาณนั้น แต่ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มาก คนคนนี้บอกเลยว่ารักคุณเนาะ <laughs> The Lover ขึ้นมาขนาดนี้แล้ว <laughs> นะคะ แต่ด้วยพลังงานของหนึ่งไม้กลับหัวเนี่ย เรามองว่าเขาก็อยากทำอะไรให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่านี้แหละ อยากเริ่มต้น อยากจริงจัง แต่ณตอนนี้เวลานี้เนี่ย ตัวของเขาหรือสถานะของเขาตอนนี้มันยังไม่พร้อม แต่คนคนนี้ ความคิดของเขาที่คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลามันทำให้เขารู้สึกสบายใจมากๆเลยเนาะ อืม เก้าไม้กลับหัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่อยากบอกอะไร ไม่ใช่ไพ่สิ เขาอยากฝากอะไร ฝากไพ่มาบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ สักครู่หนึ่ง เขาอยากบอกอะไร อ้าว ไพ่เปียกแล้วนะ <laughs> ขออภัย เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ สักครู่นะ I don't need you to fix me. I need you to love me while I fix myself. Can we please start over? I'm still checking up on you นะคะ There are so many things I want to tell you. I'm no good for you. I still don't understand what happened between us. Why did it all fall apart? What you are seeing on social media is all a fake. เออถ้าอ่านผิดขออภัยนะ <laughs> ภาษาอังกฤษไม่แข็งนะจ๊ะ I don't like who I see in the mirror ดูเขาเหมือนขาดความมั่นใจในตัวเองพอสมควร <laughs> เนาะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย I feel like a complete fool for not saying what I really want. I have experienced abuse when I was a child. That's why I'm struggling with commitment. โอเค เขาอยากบอกคุณว่าคุณไม่ต้องไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าพยายามทำให้เขาดีขึ้นหรอก แต่ว่า เขาอยากให้คุณรักเขาใน ในขณะที่เขาพยายามปรับปรุงตัวเขาด้วยตัวเองนะคะ เขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาเหมือนอยากขอโอกาสคุณนะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดเลยนะ แอบเช็ค แอบเช็ค <laughs> แอบเช็คโซเชียลมีเดียมีบ้างไหมเอ่ย อืม มันมีหลายอย่างมากเลยที่เขาอยากที่จะบอกคุณมากนะคะ และเขาก็รู้ตัวดีว่าเขาอาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณ เขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราสองคน ทำไมมันถึงพังลง ความสัมพันธ์นี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ อะไรที่คุณเห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นแค่เปลือกภายนอกหรือสิ่งที่เขาต้องการที่จะให้คุณเห็นเท่านั้น คุณอาจจะเห็นว่าเออเขายิ้มแย้มเขาแจ่มใสเขาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น เขาดูโอเค แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ <laughs> เขาไม่ชอบคนที่เขาเห็นในกระจกเลย คือเขาไม่ชอบตัวเอง เอ่อ เขารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนโง่ที่ไม่ยอมพูดอะไรในสิ่งที่ตัวเองต้องการสักทีหนึ่ง แต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ย อยากให้คุณรู้ไว้ว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ในอดีตของเขาในวัยเด็กของเขา ที่เขาต้องเจอกับ เอ่อ ประสบการณ์ไม่ดีทั้งครอบครัวหรือว่าถูก abuse ก็คือ อืม ใช้กำลังประทุษร้ายตอนเด็กมาก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอิ่ม มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Oracle กันนะคะ ไพ่อยากกระซิบว่า spend quality time together นางฟ้าอยากแนะนำอะไร เคาะทีคือไพ่เยนะคะ ขออภัยด้วย อ่ะ นางฟ้าอยากแนะนำอะไร ขำๆนะ บางทีแบบ โอ้ ทำไมแม่หมอพูดเรื่องอื่นอะไรเงี้ย อย่าซีเรียส อย่าเครียดนะคะ ดูช่องเรา บางทีก็ทองแดงบ้างอะไรบ้าง ขออภัย New Love นะคะ Forgive and learning Pay attention to the red flag นะคะ เดี๋ยวขอเปิด New Love หน่อย เพราะมันมีไพ่กำกวม New Love คืออะไร เอ่อ สิบไม้ Justice กลับหัว เจ็ดดาบ Pay attention คืออะไร สักครู่นะ เข้าใจแล้ว New Love เนี่ย เอ่อ แบบไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าเพิ่งเริ่มคุยเริ่มคบกันหรือเปล่านะคะ แต่ เอ่อ ถ้าหากว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์ใหม่เนี่ย เรามองว่าการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้เนี่ย อืม คือมันค่อนข้างจะชัดว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้เริ่ม เพราะฉะนั้นการที่จะได้เริ่มอ่ะ มันเหมือนกับมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าตัวเขาอะ ถ้าเขามีปมหรือว่ามีกำแพงในอดีตจริงๆ เขาจำเป็นที่จะต้องปล่อยวางเรื่องนั้นไปก่อนนะคะ เพราะความสัมพันธ์นี้มันจะไม่สามารถที่จะ ไปไหนต่อได้ หรือว่าทำให้ชัดเจนได้ เนื่องจากมีคนใดคนหนึ่งอะยังกอด ยังกอดอดีตเก่าๆอยู่ ยังไม่ยอมปล่อย เอ่อ อดีตเก่าๆที่มันเจ็บปวดตรงนั้นไป นะคะ อืม เอิ่ม นั่นแหละ ต่อให้เขาจะชอบคุณหรือว่าถูกใจคุณมากสักเท่าไหร่ หรือว่าเคมีของคุณตรงกันสักแค่ไหนเนี่ย ถ้าเขายังไม่ปล่อยเรื่องในอดีตไป ความสัมพันธ์นี้ก็ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้เนาะ แล้วก็ pay attention to the red flag เนี่ย มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้ว ให้คุณลองสังเกตหรือว่าสังเกตตรงนี้อาจจะหมายถึงการพฤติกรรมของเขาโดยตรงนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ช่างพูดช่างคุยนัก แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ พูดด้วยการแสดงออก เพราะฉะนั้นลองจับตาดูการแสดงออกหรือว่าพฤติกรรมของเขาให้ดี เพราะจริงๆแล้วตัวเขาอ่ะ เขา เขาไม่ได้เมินนะ เขาใส่ใจคุณ เขาแคร์คุณนะคะ แต่ เอ่อ เป็นเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความเสี่ยง และ อืม มันมีความเสี่ยง แล้วตัวเขาอาจจะเหมือนกับ เหมือนบางครั้งก็อาจจะพยายามอยากเอาชนะคุณด้วยเหมือนกันนะ หรือว่าตัวเขาอาจจะสับสน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากรู้จริงๆว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ ให้ลองสังเกตพฤติกรรมของเขาดู นะคะ โอเค <laughs> ลึกล้ำอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าดีว่าเซนส์มันจับได้นิดหน่อยนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องระหว่างฉันและเธอ เธอและฉันเราสองคนนะ เอ่อ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรานะคะ ขอบคุณคนที่ที่คนที่ คนที่ดูโฆษณามากๆเลย <laughs> ต้องขอไป โอ้ย พูดผิดบ่อยมาก ลิ้นพันมัวตัวไปหมดแล้ว ยังไงก็ลาไปก่อนค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบาย